ค่ะวันนี้วันเสาร์ที่ 22 ตุลาคมนะคะทางชุมชนทะเลธรรมเราก็ยัง ได้ทำอาหารเจแจกให้กับพี่น้องที่มา ร่วมรับประทานกันอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้แม่ครัวก็เตรียมกัน ตั้งแต่เช้าเลยล่ะค่ะ นะคะ เด็กๆเล็กน้อยก็มากันวันนี้นะคะ พี่วราพรแม่ครัวใหญ่อีกแล้วนะคะเป็นไงบ้างคะพี่วราพร
โอ้ วันนี้ก็แกงเต็มกระทะเหมือนเดิม แกงต้องให้ได้2หม้อไปแจก1หม้อแล้วก็ขึ้นศาลา1หม้อวันนี้แกงส้มค่ะ วันนี้ก็วันรองสุดท้ายเนาะ ก็ ทุกวันก็มีคนมารับแจกดีอยู่เนาะ
วันนี้ทำกันหลายอย่างไหมคะ
ก็ วันนี้ก็มีหลายอย่างแต่ว่า ของเรานี่รับผิดชอบ 2-3 อย่าง เดี๋ยวก็มีมาสมทบจากข้างนอกค่ะ
ป้านอมทำอะไรคะวันนี้
ทำน้ำก๋วยเตี๋ยวราดหน้าค่ะ
มีอะไรบ้างคะส่วนผสม
มีเห็ดหอม เห็ดนางฟ้า แล้วก็
เห็ดหูหนู
เห็ดหูหนู
แล้วก็มีแครอท
และแครอท แล้วก็
เห็ดยอ
อ๋อหมูยอ <laughs> เห็ดยอ
ค่ะพี่น้องได้เวลาเปิดโรงเจแล้วนะคะขณะนี้เวลา 11 นาฬิกานะคะ11 นาฬิกากว่านะคะ พี่น้องก็ทยอยกันมา ตอนนี้เต็มโรงเจของชุมชนทะเลธรรมแล้วนะคะ พี่น้องหลากหลายนะคะ วันนี้พิเศษนะคะพิเศษวันเสาร์ พี่น้องก็จะมากันเยอะกว่าทุกๆวันนะคะ วันนี้เราก็ทางชุมชนทะเลธรรมก็ได้แจกอาหารเจเป็นวันรองมาสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้น้องก็ต่างทยอยกันมาเยอะกว่าทุกๆวันวันนี้นะคะพรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายคาดว่าพี่น้องก็คงจะมาเยอะเหมือนวันนี้นะคะชุมชนทะเลธรรมก็ได้จัดเตรียมอาหารเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่ารู้ว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ พี่น้องก็ต้องมากันเยอะนะคะหลากหลายเมนูนะคะวันนี้นะคะที่นั่งรับประทานอาหารเกือบไม่พอนะคะ พี่น้องขณะนี้เวลา ประมาณเที่ยงเองนะคะ เที่ยงเองพี่น้องก็เต็ม หน้าร้านค้าหมดแล้วนี้นะคะที่น้องพี่น้องก็นั่งเต็มไปหมดนะคะ จนไม่มีที่นั่งนะคะ วันนี้นะ วันนี้บริเวณจอดรถของชุมชนทะเลธรรมนะคะ ก็เต็มไปด้วยรถนะคะ วันนี้พี่น้องบางส่วนก็มาซื้อสินค้า แต่บางส่วนก็ตั้งใจ เจนะคะ โดยเฉพาะที่ชุมชนทะเลธรรมนะ วันนี้พี่น้องที่แต่งชุดขาวแสดงว่าเป็นจีนแท้นะคะกินอาหารเจ แท้นะคะ อาจจะเปลี่ยนรสชาติมาจากอาหารเจ ร้านอื่นๆนะคะ วันนี้พี่น้องก็รู้สึกว่าแปลกหน้าแปลกตาหลายๆคนนะคะ ที่เข้ามาร้านค้าก็เลยคลึกคลืนนะคะ วันนี้คลึกคลืนนะคะ พี่น้องมาวันนี้ก็ รู้สึกว่าจะเป็นหน้าใหม่นะคะหน้าใหม่นะหลากหลายนะคะหลากหลายสังที่ส่วนมากจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าพี่น้องอาจจะไปทานร้านอาหารเจที่ร้านอื่นแล้วก็วันนี้ก็อยากจะมาทดลองทานอาหารเจที่ชุมชนทะเลธรรมของเราบ้างนั่นเองนะคะ เจริญธรรมค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสาธุ
เป็นยังไงบ้างคะมาทานเจที่ชุมชนทะเลธรรม
อาหารก็คลีนนะคะ เป็นอาหารที่ชอบค่ะ แล้วก็อร่อยมากค่ะแล้วก็ปก
ปกติเคยมาเคยเข้ามาที่นี่ไหม
ติก็เคยมาก็คือมาซื้อของที่ทะเลธรรมเนี่ยค่ะ ซื้อของคลีนทุกอย่างเลยค่ะ
นะคะ
แล้วก็รู้จักกันก็เพื่อนแนะนำลงมาในไลน์ก็ว่าที่นี่ก็เลี้ยงก็มาสัมผัสดูก็โอ๊ยผ่านเลยค่ะ
ค่ะ <laughs> มาทานเจวันแรกหรือเปล่าคะวันนี้
ก็ วันแรกเลยค่ะ ที่ผ่านมาก็ไปทานหมื่นรามก็ไปทำบุญที่หมื่นราม
เหรอคะ อ๋อ มากันหลายคน
แกงเลียงมีครบทุกอย่างเลยค่ะ อะไรอีก
<laughs>
มีครบทุกอย่างเลย
เหรอคะพี่เห็นว่าวันนี้แต่งชุดขาวมาก็เลยแปลกกว่าวันอื่นๆนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะก็รวมทีมกันในพี่น้องทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะ พี่น้องกันเลยทั้งนั้นค่ะนัดมา ก็เริ่มใส่ที่นี่นะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะเพราะว่าพวกเราก็อยู่สายบุญไปปฏิบัติธรรมอะไรมา
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ พี่น้องที่มาร่วมรับประทานอาหารเจ ที่ชุมชนทะเลธรรมนะคะก็มากเป็นพิเศษกว่าทุกๆวันนะคะอาจจะเนื่องจากวันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยนะคะพรุ่งนี้ก็คาดว่าพี่น้องวันสุดท้ายก็น่าจะมา เยอะกว่านี้นะคะครึกครื้นมากเลยค่ะวันนี้ น่ารักมากเลยค่ะพี่น้องที่มาร่วมรับประทานอาหารเจนะคะรับประทานเสร็จแล้วก็มาร่วม เก็บล้างกันให้กับทางชุมชนนะคะ ขอบคุณค่ะ